Hello สวัสดีครับ วันนี้คือผม ICU อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คือผมในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ 531 นะครับ ก็น่าจะเดินทางมาถึง 9 เดือนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ 531 ก็มาอัปเดต ID เราสักหน่อยนะครับว่าผ่านมา 9 เดือนแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูที่ตัวละครของเราก่อนเลยนะครับ ก็มีเมทัลไนท์โกลิบาส part 1อาวุธ 4 ดาว มีเมลสกัด part 2อาวุธ 3 ดาวครับ มีแทงท็อป part 1ครับไม่มีอาวุธนะ มีซอมบี้แมน part 2อาวุธ 3 ดาวครับ มีม้า part 1อาวุธ 1ไม่มีดาวครับ มีด้วงอาชูล่าคาบุโตะนะครับ part 1ครับไม่มีอาวุธครับ มีหมาเฝ้าบ้านแมน part 2นะครับมีอาวุธนะ มีเกรุกซุปนะครับ part 1ไม่มีอาวุธนะครับ มีกระบองเหล็ก part 1ไม่มีอาวุธนะครับ ตัวก็ประมาณนี้ครับ มียุงมีโซนิกมีอันนี้ครับ ก็ยังไม่ได้สุ่มตัวละครเลยนะครับ ก็ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ได้สุ่มตัวละครเลยนะครับ ก็มีตั๋วดำอยู่ที่ 364 ใบครับ มีไอตั๋วอาวุธอยู่ที่ 68 ใบครับซื้อริวมาก็คือพร้อมอาวุธเลยนะ <laughs> ก็ของดองก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเรื่อยๆนะครับ กดนี้เปิดไปก่อนเลยก็ไม่ใช้หรอก ของดองก็มีประมาณนี้ครับ ตัวดำมา เดินของโบเอ้ยซุยริวนะก็จะได้ประมาณ 400 ใบนะครับ ของประมาณนี้นะ วัสดุนี่ ลูกแก้วดองก็มีแค่นี้นะครับ เหมือนจะทำโกลิบาสได้ เนี่ย ปึ๊บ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 โอเคได้โกลิบาสนะครับ ทำ อัพเบลไปอัพเบลไป เรียบร้อยพลังขึ้นเป็น 35 ล้านเรียบร้อย อัพเบลขึ้นไปก่อนครับ ตัวนี้เรากำลังทำอันนี้ก็กดรับที่ก่อนเลย ต้องใช้เยอะๆมากเลยครับ ปึ๊บ กดรับภารกิจก่อนนะแป๊บนึงนะครับทุกคน มาตรงที่มาดูที่ story นะครับ ตอนนี้เราก็ทำรูปนี้อยู่นะครับ ก็อีก 3 ชิ้นเท่านั้น ก็จะได้ เป็น อัตรา damage เพื่อนสายต่อสู้นะครับ ผมทำเพื่อซุยริวตัวเดียวเท่านั้น <laughs> ซุยริวเพื่อนนะครับลูกรัก อันนี้เป็นของอัตราสายเทคนิคใช่ไหม damage ของสายเทคนิค เดี๋ยวผมก็จะมาทำรูปในต่อ ทำรูปนี้ต่อนะครับ ก็เป็นพลังโจมตีของปีศาจเนี่ย ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่ทำแบบนี้ เพราะเป็นของปีศาจนะ รูปก็ปลดได้ประมาณนี้ครับ ก็รูปอาวุธที่ผมทำไปตอนนั้นก็เสร็จแล้วนะ เพิ่มความเร็ว 10% นะครับ มาดูเฮาส์นะครับ ก็ฟิกเกอร์ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้สุ่มตัวละครอะไรมาเพิ่มเติมนะ ก็มีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ จ้าง กดรับมาก่อน ห้องวิจัยครับ ห้องวิจัยก็ราชาทะเลเล็กเวล4 เกโลเกโลเวล4 ดาวเด่นเวล4 ยุติธรรมเวล4 พลังแห่งจิต เวล4 ม้าเวล4 เวล3 เด็กเวล3 วิอัพได้นะเนี่ย อัพก่อนเลยก็กัน ปิ้งพลังขึ้นมาอีกนิดนึง เวล3 อันนี้ก็เวล1ครับ อันนี้เวล3ครับ อันนี้เวล1ฝึกฝนก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมนะ แล้วก็มาอัพภาพกันหน่อยแล้วกัน อัพเกรดรูปนะครับ ปึ๊บ โอเค เป็นเวล2ได้ เวล3ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน เหลือตรงไหนบ้างครับ ก็ศูนย์ สายฝึกสายก็ประมาณนี้ก็ 12 12 ทุกอัน เดี๋ยวรอทำอันนี้นะ อีกขาดอีก 20 ไม่ขาดอีก 17 นะ ฝึกสมาชิกอันนี้ก็อีก ฮีโร่เอ็กปีศาจก็ยังไม่ผ่านเกโลกิโลเหมือนเดิม มันยากมันเย็นขนาดนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองสู้อีกรอบนึงเผื่อมันชนะนะครับ ก็ไม่ได้เล่นมานาน ถ้าได้ซูริวมานะอาจจะ ชนะเลยก็ได้ ถ้าได้ซูริวอาจจะชนะก็ได้ <laughs> ก็เรายังไม่ผ่านตรงนี้เลยนะ กดข้ามไปก็ นาน นานจริง ผ่านหรือเปล่า ผ่านสักนิดหรือเปล่า ไม่ผ่านครับ เฮ้ย ทำไมเกโรเกโรมันล้มอย่างนั้นนะ แสดงว่าเกือบผ่านนะ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึง กดข้ามไป กดข้ามก็นานจริง โอ้โหกำลังประมวลผลครับ ไม่แพ้ไม่ชนะนะครับ แพ้ ต้องรอซีริวจริงๆนั่นแหละ มาดูยอดเติมนะครับ โบนัสการเติม ตอนนี้ก็เติมไป 27,818 แบงค์นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็เป็นสายฟรีนะครับ ก็หลังจากนั้นก็คือสายฟรีแล้วตั้งแต่หมด meta ของโกดีบาสมา เอ้ยเมฮไนมาคือเป็นสายฟรีเลยนะครับ ของอัพก็ขาดอีกนิดนึง สูตร ความเร็ว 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 ขาดอีกลอง นี่ก็เซตพลังไฟขาดอีก1ชิ้นก็สามารถทำได้แหละมั้ง ดูอันดับครับ อันดับก็อยู่ที่อันดับ 20 นะครับ ก็ยังไม่ได้ดันพลังขึ้นไปไหนเลยนะ ก็ ของก็ดองไว้ให้ซุยริวตัวเดียวนะ ยังไม่ได้อัพใส่อะไรให้ใครเลย ดูอันดับการประลองก็อันดับที่ 52 ครับ ก็ ไม่ได้ดันเหมือนกัน ตอนนี้ก็สู้พวกมีไอ้ ดักชายไม่ไหวนะครับ รอซุยริวมาก็ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ <laughs> เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย เฮ้ย เมลสากาดเราขึ้นกรอบอะไรนะ กรอบแดงนะ ต่อไปก็ ทำตัวอะไรขึ้นกรอบ แดงบวก1อ่ะ อันก็ทำ กรอบแดงก่อนแล้วกันทำซอมบี้แมนอ่ะ ทำซอมบี้แมนก่อนแล้วกัน ซอมบี้แมนก็คืออันนี้ ปึ๊บ มาดูของดองนะครับนี่ดองผมดองไว้เดี๋ยว อยู่ไหนดูมันต้องดูตรงไหนอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็ทำได้เนี่ย อัพตา3ดาวใช่ไหม นี่ครับดองไว้2,800นะ2,880ก็ประมาณนี้ครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรนะครับวันที่25ก็อย่าลืมกันมาเล่นกันศึกดวลกติยศกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็8เดือนก็เอ้ย9เดือนสิอัปเดตมาก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย See you again next time.